ทำไม ปรุงแล้วเป็นทุกข์ เราโง่เองหรือเปล่า ที่หลงไปเชื่อสมมุติ เมื่อความคิดหลอกให้ตัวเองเป็นทุกข์นี่ บ้าไปหรือเปล่า
โอ้ยฮ้อนหลายออกไปใส่ก็บ่ได้เด้อ
ยาดียาวิเศษแก้ความหลงนี่
ไปขายสุดเป็น
ไม่มีอะไรดีเท่ากับลมหายใจหรอก ลองนึกดูดีๆสิว่า ในเวลาที่เราโมโหนั้น หากเราปรุงแต่งแล้วก็ตามอารมณ์โมโหนั้นไป มันจะลากเราไปถึงไหน ลากไปก่อกรรมทำเข็ญ
ป้อนข้าวอัน
มามามา
ลากไปทำนั่นทำนี่
William
สุดท้ายมันก็กลับมาทำลายตัวเอง นั่นเห็นไหม แต่ถ้าอารมณ์โมโหเกิดขึ้น ให้เรามีสติกลับมาดูที่ลมหายใจเราก่อน ตอนที่มันโมโหเด่นอยู่นั้นอย่าเพิ่งตาม ให้สวนกระแสกลับมามาดูลม ดึงลมหายใจเข้าไปสักสองสามที
แดง เฮ็ดป่นปลา
ยาวๆ เราจะเห็นความผ่อนคลาย
ลวกผักหนามกินกับผักชี
ความโมโหตัวใหญ่ๆ มันก็จะค่อยๆเล็กลง นั่นลมหายใจมันแก้ความหลงได้อย่างนั้น ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
มามัม
เปิดไว้ห้องน้ำเหม็น
ให้เรากลับมาดูที่ลมหายใจก่อน
ไว้เข้าไปเข้าไปแล้ว
ลมหายใจนี่แหละ
เหม็น
จะพาเรามีสติสัมปชัญญะ หากว่าเราดูลมหายใจบ่อยๆ